ครับสวัสดีครับผมจักรกริช บุญคำครับ ผู้สอนสโมสรราชประชา FC ครับ ก็พอใจครับถือว่า อยู่ในระดับที่ตามเป้านะครับเป้าที่เราวางเอาไว้ก็คือ2นัดอย่างน้อยต้อง4แต้มนะครับซึ่ง เรามีโอกาสที่ดีนะครับกับการเล่นในบ้านอีก2นัดที่เหลือนะครับก็โอเคเราได้4แต้มจาก2นัดกับเกมที่ยากมาแล้วนะครับกับเมืองกาญจน์ที่เราต้องไปเยือนซึ่ง ก็เป็นเกมที่เราพอใจกับการที่ ไปแล้วก็มีแต้มออกมานะครับจากที่เมืองกาญจน์ ก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ยังต้องทำงานหนักเพราะว่า เกมที่เหลือจากนี้ไม่มีเกมไหนที่ยากอยู่แล้วนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วกับการที่เราต้องเล่นแชมเปี้ยนลีก ก็เราพยายามเตรียมความพร้อมจากผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เล่นที่มีอยู่ให้พร้อมที่สุดกับเกมที่เหลือแล้วก็ สำคัญก็คือ2นัดจากนี้ที่เราเล่นในบ้านนะครับเราต้องการ3คะแนนนะครับทั้ง2นัดซึ่ง จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะมีโอกาสขึ้นไปอันดับ1ให้ได้ โทษแบนตอนนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าโอเคผู้เล่นบาดเจ็บก็เป็นตาม สถานการณ์เกมที่มีธรรมยุทธ์นะครับวิงซ้ายที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ว่าคงไม่มีปัญหานะครับกับการที่จะต้องได้เล่นในเกมวันอาทิตย์นี้ซึ่งทางทีมรักษานะครับทีมแพทย์ก็พยายามนะครับพยายาม ดูแลแล้วก็ให้นักฟุตบอลนะครับกลับมาสมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่สุดสำหรับเกมที่จะถึงครับ ก็เราจะซ้อมที่นี่นะครับเป็นหลักที่ YSA นะครับคลอง4ก็เป็นหลักนะครับเราใช้ที่นี่เป็นหลักแล้วส่วนวันแข่งเราไปที่ Rio Stadium ซึ่งสภาพสนามก็โอเคครับเรา ซ้อมสนามดีนะครับใกล้เคียงกับสนามแข่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เรา มีโอกาสได้เล่นกับสนามดีๆนะครับของ Rio Stadium ก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับผสมกับ น้องๆเยาวชนที่ขึ้นมาจาก ชุดเล็กซึ่งตอนนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับกับการที่เรามีผู้เล่นที่มีประสบการณ์แล้วประคองน้องๆนะครับซึ่ง เป็นส่วนที่ดีสำหรับทีมฟุตบอลที่เรามีผู้เล่นประสบการณ์แล้วก็ ผู้เล่นดาวรุ่งนะครับที่ผสมผสานได้ดีซึ่งเราก็พยายามนะครับทำให้ทั้งสองอย่างนี้เรารวมกันแล้วก็ให้เป็นทีมได้มากที่สุด ก็มีนะครับเกมรุกต่างชาติเรามีมาชูก้านะครับซึ่งก็เป็นตัวหลักของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีออสการ์ที่เพิ่งมา เลข2นะครับ มาช่วงเลข2ที่ผ่านมาซึ่งก็เขาทำได้ดีนะครับมาเติมเต็มในส่วนที่เราต้องการพอดีนะครับซึ่งหา ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็น ไคบี้นะครับมาจากขอนแก่นในเลข2เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคน่าเสียดายตรงที่ว่าไคบี้ได้รับบาดเจ็บนะครับจากการแข่งขันไปก็พักยาวหน่อยนะครับแต่ก็ คิดว่าจะกลับมาได้นะครับภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ซึ่งโอเคละเราก็จะเป็นผู้เล่นที่กลับมาเติมเต็มให้เราในช่วงนัดที่เหลือสำหรับเรา ก็เราพยายามตอนนี้ก็มีแค่ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่เรา ฟื้นฟูแล้วก็กลับมาสู่ทีมได้ดีนะครับเราก็พยายามเตรียมตรงนี้มากที่สุดส่วนเรื่องวิธีการเล่นนั้นเราก็โอเคได้ดูเกมกับของนอตมาแล้วแล้วก็ได้คุยกับทีมงานสตาฟแล้วเราก็ต้องเตรียมวิธีการที่จะไปเล่นเขาซึ่งมันไม่ใช่เกมง่ายนะครับถึงแม้ว่าเราจะเล่นในบ้านนะครับแต่ว่า ถึงเวลาจริงๆนะครับสถานการณ์จริงไม่มีเกมไหนง่ายสำหรับเราอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดแล้วก็ เป้าหมายเราก็ยังเหมือนเดิมคือเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในบ้านเรา ก็แน่นอนครับตอนนี้เรายังอยู่ที่เป้าเราเหมือนเดิมก็คือเลื่อนชั้นนะครับซึ่งเป้าหมายเราก็ยังชัดเจนอยู่ นะครับแล้วก็กับเกมที่เรายังมีอยู่อีก3นัด หลังจากนี้ซึ่งเราจะได้เล่นในบ้าน2นัดเนี่ย ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเก็บแต้มให้ได้นะครับก็ทางผู้บริหารก็พยายามให้ เราเตรียมความพร้อมได้มากที่สุดซึ่งถึงเวลาตรงนั้นเนี่ยโอเคละมันจะ ไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ต้องพยายามไปให้ได้นะครับไปให้ได้ก่อนนะครับส่วนผลการแข่งขันมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ เตรียมความพร้อมเตรียมทีมให้ได้ ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นให้ได้ ก็น่าเสียดายนะครับที่ว่าเราได้เล่นในบ้านแต่ว่าเรา แฟนบอลเข้าไม่ได้แต่ว่า ทางสโมสรก็มีทาง BG Channel ที่ถ่ายทอดสดทุกนัดซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แฟนบอลของราชประชาเองแล้วก็ของทีมอื่นเองที่จะได้รับชมการถ่ายทอดที่ดีแล้วก็ ฝากถึงแฟนบอลครับนะครับถึงแม้ว่าจะเข้ามาในสนามไม่ได้นะครับแต่เรามีช่องทางที่จะติดตามแล้วก็เชียร์สโมสรราชประชา FC นะครับทางหน้า YouTube ทางการแข่งขันครับก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับ